อ่ะโอเค
พี่ไม่ดูยัง
อันนี้ก็จะเป็น step ที่สองนะครับ เราก็จะไปกันต่อ อืม
ไปกันต่อ
เราก็จะลบเส้นที่ไม่ได้ใช้เนี่ยออกไป
ตอนนี้ อันนี้สอนต่อแบบผ่านมาแล้วอาทิตย์หนึ่งโคตรเร็วอะแบบ
เร็วไหมอาทิตย์หนึ่งผ่านไปละ
แปดแล้ว แปดแล้วแปดแล้ว
เฮ้ย
สองอาทิตย์ได้เหรอ
อืม
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
นี่ก็จะเข้าสู่สัปดาห์ที่สองเลยทันที
นี่ความเร็วนี้
นะครับ
แล้ว
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะไม่ทันเอาครับ
แต่ตักแผ่นนะ
อืม อ่ะ
โอ้ยโย
วิธีการลงโดยรวมเนี่ย
ตาตา
อันนี้ คือสัปดาห์แรกแค่ล่าง อันนี้สัปดาห์ที่สอง เราจะใช้ charcoal อันนี้คือเขาเรียกว่า charcoal นะครับ
เหมือนทานเนี่ย
มันเป็นถ่านนั่นแหละถ่านแบบมาอัดแท่ง นะ ขอเศษกระดาษหนึ่งคนหน่อยเร็ว
อาจารย์คะใช้ถาดปิ้งย่างแทนได้ไหมคะ
ไม่ได้ มันจะไม่ติดเข้มเท่านี้อันนี้จะเป็นถ่านที่อัดแบบ
ไม่เหมือนไม่เหมือนกันใช่ไหม
แล้วมันจะมีตัว
ตาตาก็
ตัวผสมให้แน่นเข้าไปอีก
ตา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 ก็เอาถ่านตาตาก็เอาถ่านที่เผาอ่ะมาอัดกันแน่นๆเลย
ไม่รู้
แต่ถามว่าถ่านแบบนั้นน่ะใช้ได้ไหม ใช้ได้ แต่มันจะไม่ไม่เข้มเท่าอันนี้
มันไม่เค็มขนาด
จะบอกคนงบ
อืม
อาจารย์
น้อย
เอาเช็ดชู่ไปแทนได้ไหม
ขอเป็นแบบกระดาษเศษกระดาษแบบนี้ดีกว่าอืม
นู่นน่ะตรงนั้นเต็ม
หนูฉีกอันนี้ให้เลย
อ่าได้ได้ได้
ตรงนั้นเต็มอ่ะน่ะ
เดี๋ยวจะให้นักเรียนลองจับดูนะว่าแท่งหนึ่งมันหนักขนาดไหน
เปิดมือแม่อาจารย์
อ่ะลองจับแท่งนี้ดูด้วย
เปิดคอร์สเลย
และแท่งขาวนั่นมันทำมาจากอะไรจ๊ะ
เป็นผงถ่านสีขาว
หนักแล้วนะ
อืม ไหนไหนเอาเศษกระดาษนั้นมาหน่อยสิลูก
กระดาษอะไรอาจารย์
เนี่ยเนี่ยของใครอ่ะ
ของเพื่อน
นู่นน่ะตรง
อืม
เสีย
นั้นน่ะ
เออหยิบมาปะ
ยืดตัดผม
ฟางเดา
โม นั่งใกล้ๆอ่ะจัดเลยสักแผ่นแล้วแต่นโมนโมชอบแผ่นไหนนโม
อ่ะ
ฟางบอกฟางมาจากขี้เถ้าอาจารย์
หยิบมาเลย
ขี้เกียจล้วนๆ
ปีโน่กูสัญญาว่าถ้ามึงตายไปกูจะเอา เท่ากระดูกมึงมาตั้ง
No
อืม
แล้วมึงดูอันมึงบอก
รูปเสา
no
ใส่กระดาษนะโมมึงดูใส่กระดาษนะโมดิ
อ๋อ
no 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 no
นั่นเรียกเสียกระดาษด้วย
อาจารย์
โอเคโอเค
งานอาจารย์ไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ผิดไม่ผิด อ่ะ
งานหรือเปล่า
งานอาจารย์ไม่ใช่เหรอ
งานหรือเปล่าอาจารย์
ข้างในมันเป็นงานนะอาจารย์
ไม่เป็นไร
โอ้ย
แล้วก็ เราก็จะใช้ตัวชาโคเนี่ย ถู
โอ้โหดูทรงแล้วระบายยากน่าดู
ถูแบบนี้ แล้วเราก็จะมีครูมีสำลีให้ทุกคนเนาะ
โอ้เจ๋งแจ๋วเลย
เอาสำลีเนี่ย
ชาโคมันกล่องเท่าไหร่
กล่องเนี้ยประมาณ สองพัน กว่าบาท
โอ้โห ลองลอง
เริ่มเลยค่ะส่ง
ปีนมึงเอาดิ
เดี๋ยวซื้อเลย
กัน
เราก็ลงเรา
เดี๋ยวซื้อแจก
ถ่าน
ก็ลงโดยรวม
ถ่านปิ้งย่างอะไรละ
ดับแล้ว ดับแล้ว ดับแล้ว
เดี๋ยวปีนมึงบอกพ่อเขาซื้อ
เราก็ลงโดยรวม
สองพันอะ
ลงโดยรวมบางๆ แบบเนี้ยไปก่อน
ความคิดตาตาเรื่องน่าสนแล้วว่าถ่านปิ้งย่างเนี่ย
ใช่ รวยเลย
ลงบางๆนะครับอย่าไปลงหนา
ถ่านปิ้งย่าง เราไปเอาถ่านปิ้งย่างมาทำ
ก็น่าสน เป็นกดที่มันเรียบๆแล้วก็มากดปูปู
เขาก็ เขาก็เขาก็ไม่ว่าอยู่แล้วมึงไม่ต้องใช้
ไม่ได้สำหรับ
การใช้ชาโคก่อนเนี่ย มันจะทำให้เราขึ้นภาพรวมของงานได้เป็นไงครับ เร็วขึ้นไหม
ง่ายและเร็ว
ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นเนาะ
และฉีก
การการจับเนี่ยเราก็ใช้แบบแค่นิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วโป้งก็ได้หรือจะใช้สามนิ้วอย่างนี้ก็ได้ แล้วฝนไป
ไม่มี
กระดาษต้องกระดาษต้องเรียบ ถ้ากระดาษไม่เรียบเนี่ย
แดดออกนะฝนตกแน่
ปัญหาที่ตามมาก็คือ มันจะเห็นเป็น texture เป็นร่องของกระดาษเราอะนะ
มันไม่สวย
อืม อ่าตัวนี้เราก็ ลงไปเลย ลงทับไปก่อน
ที่ทำงานในห้องแบบ ฝุ่นฟุ้ง
อ่าฝั่งนี้จะเข้มกว่า
เอ็กชาโคไทยเอ็กเลย
ทีนี้ข้อดีของ charcoal เนี่ย ข้อดีของมันนะ
เงาง่าย
เวลาเราใช้ตรงไหนที่มันเป็นไฮไลท์เนี่ยเราใช้วิธีการเช็ดออกแบบเนี้ย ไฮไลท์มันจะสว่างไหม
เว้ยระว่างเลย
เนี่ยครับแบบนี้ครับ อืม
บายนะ
สบายดี
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่คนนี้
เสียจะใส่แล้ว
ไม่ใช่คนนี้ ไหนไหนไหน
เสียลูกนักเลงก็เสียว
เออลูกนักเลง เก๋าดันไม่สนใจใครอ่ะ
อาบน้ำไปเหรอโทษ
เริ่ม
ไอ้กระเด็นเลย
อันนี้ผม นะครับ
อืม
ไม่
อ่าทีนี้
ไม่
ตัว ค่า อะไรพวกนี้เราก็จะลงแบบถูแบบนี้ไป
มีลงมี
อ่า background ฝั่งนี้จะเข้มหน่อยแล้วก็ ถูน้ำหนักนี้ลงไป
ก็ดัก
เน้นหน่อย
หน้าดีหมดเลย
แล้วเวลาเราร่างเราร่างด้วยดินสอ อี อี ก่อนใช่ไหม เราร่างด้วย อี อี ก่อนแล้วก็มาใช้ charcoal เนี่ยลงน้ำหนักโดยรวม
มันไม่ใช่ที่สองสองปี
ไม่ได้มันจะเป็นร่อง เวลาลงมามันจะไม่สวยเวลา
เจ็ดบีแปดบี
ปลา
ใครจะไปหาซื้อ
ไม่มี
ก็มีแต่ใครจะหาซื้อ
ไม่
หาดีกว่า หาใหม่ ผม
เริ่มเป็นภาพมาก
นะมันจะถ้าแบบนี้มันจะเห็นภาพรวมที่แบบ
ชัดกว่า
ชัดกว่า
ได้
ภาพรวมนะภาพรวม ชัดกว่าง่ายกว่าในทางในทางจิตรกรรมพวก การใช้สีน้ำหรือสีน้ำมันน่ะเหมือนกัน เขาก็จะใช้หลักการขึ้นภาพรวมแบบนี้ไปก่อนหลักการเนี้ยมันใช้มาตั้งแต่แบบโบราณแล้วนะ จนยุคปัจจุบันเนี้ยตามมหาวิทยาลัยหรือว่า โรงเรียนสอนศิลปะที่เป็นระดับ academic เนี่ย academic ก็คือการเรียนแบบอย่างที่เราเรียนกันอยู่เนี้ย เรียนตั้งแต่พื้นฐานไล่ไปเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการเขียนแบบนี้ นะครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยวิชา drawing เนี่ยวิชาวาดเขียนพื้นฐานเนี่ย การการลงน้ำหนัก ภาพรวมด้วย charcoal เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมทั่วโลก นะครับณณขณะนี้ เนื่องจากอย่างที่เรา คุยกันไปอ่ะมันไวใช่ไหม มันไว
เนี่ยจะเสร็จแล้ว
แต่เดี๋ยวมันไม่ใช่แค่การลง แค่ charcoal แค่นี้แล้วจบเลยไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะใช้ อี อี อ่ะมาเก็บรายละเอียดเพื่อเน้นให้มันชัดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง มันก็จะได้ภาพรวมที่มีความสมบูรณ์มากขึ้น
เออเป็นสีเหลืองโอ้
นี่เป็นปีนี้เป็นรุ่นแรกเนาะที่ครูเริ่มเอา charcoal มาใช้ในการสอน
เป็นไรวะนะ
ในรายวิชา
เป็นไรวะ เป็นไรวะ
อ่ะข้อดีคือไอ้ตรงที่เป็นรอยยับของผ้าอะไรพวกนี้มันก็จะจัดการได้ง่ายขึ้น นะครับ
ใช่เหรอ เอานี่ออกก่อน เอาออกเลยเอาเพื่อนร้อนเลย
อ่ารอยไม้
เอาออกเลย เพื่อนร้อนเลยเอาออกแล้ว ยิ้มอะไรเนี่ยเอ็มสูตรมาเนี่ย
การใช้ charcoal ก็ เหมือนกับภาพรวมของงานอะ เราได้แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เนี่ยครูขึ้นภาพรวมทั้งหมดเสร็จแล้ว ไวไหม อ่า เอาต่อไปนะครับ เราก็จะเริ่มกลับมาใช้ดินสอ อี อี เหมือนเดิม เนื่องจากเราไม่มี charcoal ที่เป็นแท่งเนี่ย นะครับเราก็จะกลับมาใช้ อี อี เหมือนเดิม ข้อควรระวังก็คือมือเนี่ยมันจะเลอะ เพราะฉะนั้นเช็ดก่อน นะครับครูมีสำลีให้เนาะใครจะใช้ก็หยิบไปใช้ได้ ตรงไหนที่มันสว่าง ถ้ายังลบเรามันมีความเป็น เป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ย เราก็เช็ดออก อ่าประมาณนี้เสร็จแล้ว อี อี เราก็จะมาเริ่มใช้ในการคัดน้ำหนัก เราก็จะเริ่มเก็บจากวัตถุที่อยู่ไกลก่อน อี อี จะต้องเป็นไงครับจะต้องแหลมไหม อ่าเพราะว่ามันเริ่มเป็นการเก็บรายละเอียดหรือว่าเป็นการเน้น ในส่วนของรูปทรงแล้ว นะครับแบบนี้ ส่วนของ น้ำกับส่วนของแก้วมันก็จะมีความแตกต่างกัน เหมือนเดิมเราก็จะต้องมีเส้นที่เป็นสามสิบองศากับเส้นแบบสี่สิบห้าเหมือนเดิม ถ้านักเรียนไม่ใช้กระดาษรองมือเนี่ยปัญหาก็คือ เราจะ control เส้นได้ยาก อ่าใครมีกระดาษทิชชู่บ้างครับ ขอยืมกระดาษทิชชู่หน่อยจ้า อ่า แล้วก็ใช้ทิชชู่เนี่ยก็ได้ รองมือเราหน่อยเพราะว่าตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องไปสัมผัสในงานละ ใช้ด้ามที่มันยาวหน่อย นะครับข้อควรปฏิบัติอีกอย่างก็คือดินสอเราเนี่ยจะต้องให้มันยาวหน่อย เพราะว่าของบางคนเนี่ยดินสอมันสั้น การ control เส้นหรือควบคุมเส้นเนี่ยขนาดคนที่มีความชำนาญมันยังยากเลยนะครับ บางครั้งก็อย่างที่บอกเนาะก็ต้อง ลงทุนซื้อด้ามต่อหน่อยถ้าเกิดมันเหลือแบบสั้นๆแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจับไม่ถนัดมือแน่นอนแบบเนี้ยนะครับจับไม่ถนัดมือแน่นอน ใช้ด้ามต่อหน่อย ด้ามต่อด้ามแล้วไม่กี่บาทหรอกประมาณยี่สิบกว่าบาทอะไรเงี้ย ซื้อหน่อย นะ
ก็ทำใหม่ บริษัทให้ใหม่
ด้ามต่อ คือมันจะแบบเสียบไปแล้วมันจะหมุนใช่ไหมที่เป็นด้ามโลหะ
ซื้อที่สอง
เหมือนห้องเรามันจะมีปะมีใครมีอยู่คนนึงเนี่ยแหละ
ไม่มีเลยจ้ะ
อันนั้นไอ้มันเอาหลอดมา
มีแต่สเปรย์
อืม
มีแต่เตาเอง
เอาหลอดไง อืมหลอดเพราะว่ามันมันน้ำหนักมันอาจจะไม่ได้ว่ะหนู เนี่ยครับแล้ววิธีการเก็บพวก รายละเอียดเนี่ย ให้เก็บจากด้านหลังมาหาด้านหน้า นะครับ ทำตาม step อย่างที่ครูบอกอ่ะมันจะทำให้นักเรียนควบคุมงานได้ง่ายขึ้น อ่ะประมาณนี้โอเคไหม นี่คือสัปดาห์ที่สองนี่คือสัปดาห์ที่สอง
อ่ะป่า
อ่ะคำถามมีใครจะถามไหมครับ มีใครจะถามไหม
ใช้เช็ดชู่แทนสำลีได้
ใช้ทิชชู่แทนสำลีได้ไหมได้เหมือนกันแต่ว่าไอ้ความที่เป็นสำลีอ่ะมันจะมีคุณสมบัติที่มันซับพวก ความมันพวกคาร์บอนน่ะ มันจะไม่ดีเท่าอันนี้
ไปซักมา
อืมอันนี้จะดีกว่าอันเนี้ยมีให้อันเนี้ยมีให้เหลือเฟือในกล่องเนี้ย ทุกคนได้ใช้เหมือนกันหมด
ยี่ห้ออะไรคะเดี๋ยวซื้อมาเป็น
อะไรเอ่ย
ตาต้าไหนๆก็ใช้ไอ้นี่แล้วไม่ใช่นี่ไหมไหนๆก็ใช้ถ่านนี่แล้วทำไมเราไม่ใช้เสียบสำสำลีเช็ดแผลวะ
ไม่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 จำกัดว่าเป็นยี่ห้ออะไร
มันก็ต้องทำอย่างนี้
เออเห็นไหม
ประมาณนี้มีคำถามไหมนอกนอกจากของน้องแก้ม
กับ เฮ้ยกับไอ้นี่ อนามัย
อ่ะมีไหม อ่ะไม่มีไปกันต่อลุยเลย
เอาสัปดาห์ที่สามอีก
อืม